สวัสดีค่ะเหมียวนะคะ วันนี้เราจะมาดู วอร์คราฟ Level ที่ 22 หยิ่นวอร์ขอ Create Look ยุค Y2K นะคะ ก็คือคู่นี้ก็คือยังอินอยู่กับ Y2K นะคะ ที่แปลว่าหยิ่นรักวอนะคะ แปลอย่างนี้ได้ไง ไม่รู้ แต่ว่าหยิ่นวอบอกว่าแปลอย่างนี้ ก็แปลอย่างนี้ วันนี้เหมือนว่าพี่วอเนี่ยเขาจะแบบจากที่หยิ่นพาพี่วอไปเปลี่ยนลุคเนาะ ก็มาเป็นพี่วอพาหยิ่นไปเปลี่ยนลุคบ้างนะคะ สลับสลับกันไปเนาะ จะเป็นยังไงนะคะ ในคลิปที่แล้วเนี่ยพี่วอน่ารักกุ๊กกิ๊กมาก คลิปนี้พี่วอจะแต่งหยิ่นออกมาเป็นแบบหนุ่มหล่อหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นหนุ่มน่ารักอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
แต่ตอนนี้แขกรับเชิญของผมยังไม่มาเลย ขออนุญาตโทรหาเขาแบบ Y2K ก่อนนะครับ เฮ้ยมันไม่รับว่ะ เฮ้ยได้ไงวะ หรือว่าต้องเปิดตัวเขาอย่างนี้ อ๋อผมรู้แล้ว ผมเปิดตัวเขาแบบนี้ไม่ได้ ต้องเปิดอย่างนี้หลับตาลงก็เห็น
ไม่เดินทางกีตาร์ตื่นมาวันเจออะไรเนี่ยไม่ใช่
เฮ้ย พี่แชมป์มาเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่าน้องมาแล้ว
เฮ้ย
เรื่อยเปื่อยนะเรา
ไม่อะไรของมึงคุณนั่นเล่นไปด้วยสวัสดีครับผมเป็นแขกรับเชิญนะฮะ
หนูก็เล่นด้วยตลอดอะค่ะ
ครับผม
คุณไม่ได้ทำรายการใหม่ไม่ใช่เหรอไม่ใช่วอร์คราฟแล้ว
เป็นอะไรอะ
แต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนชื่อรายการคิดไม่ออก
ยังไม่เปลี่ยน
ชื่อสมัย Y2K สมพงษ์
สรพงษ์
สรยุทธ์
สรยินสรยิน เอา
เอ้า
นั่นชื่อแฟนหรือเปล่า
เฮ้ยอะไรอ่ะ คือใหม่แล้วมันก็ต้องมีการอัปเดตใหม่บ้าง
Y2K เหรอ
Y2K อยู่แล้ว
ยุค 2000ย้อนกลับไปคิดคือเมลกูชื่อแบบตอนนี้กูไม่อยากใช้แล้ว
เอาขอชื่อเมลแบบ Y2K สมัยนั้นเลย
สมัยนั้นนะ
สมัยนั้น
คือตอนนั้นชอบดูไอ้นี่แฮร์รี่พอตเตอร์ <laughs> ตั้งชื่อเมลว่า วอนี่ _Potter
น่ารั
วอนี่ _Potter
ก วอนนี่
แล้วก็ _Potter ด้วย
อ่ะเรามาทำอะไรวันนี้
คือด้วยความที่เรามาเดินตรงนี้บ่อยแล้วของมันเยอะมากๆซึ่งอนาคตเนี่ยเรามีแฟนมีตไงที่ฮ่องกง
อือ ใช่ครับผม
คราวนี้มันต้องมีลุคแบบ ไป airport ไป เชิญชม airport ของเขาแบบว่าถ่ายให้เข้ากับธีม airport ฮ่องกง
คือ airport look ว่างั้นเถอะแบบแฟนๆถ่ายไป
ใช่วอลครับครั้งนี้ก็เลยพาไปเลือกชุดดีกว่า
พาไปเลือกชุด
คุณมีเตรียมไว้ไหมเนี่ย
ตอนแรกก็มีตอนนี้ไม่มีละ
เฮ้ยคุณช่ำชองฮ่องกงเนี่ย
ฮะฮะ
อายุกันน่ารักจังเลยค่ะ
อ่ะก็ก่อนที่จะไปขอถามสารทุกข์สุขดิบหน่อยดีกว่าเห็นช่วงนี้ใส่แว่นทำไมถึงแบบมีเหตุการณ์ต้องใส่แว่นอะไรยังไง
เป็นไง ก็ Y2K ไม่ล้อเล่นคือผมอ่ะเป็น คือช่วงนี้ใช้สายตาบ่อยมากแล้วรู้สึกว่า
อ่ะเข้าใจ
ตามันแบบไม่ไหวแล้วเพราะผมต้องแบบกลับมาวาดรูปผมกลับมาวาดรูปก็เลยต้องใช้
ล้า อืม
ช่วงนี้พี่วอเริ่มวาดรูปเยอะ
iPad ใช้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมันเพ่งเยอะๆเป็นเวลานานอ่ะมันรู้สึกว่าตาเราบวมเว้ยตาเราบวมแบบบวมบวม
บวมเลยเหรอวะ บวมออกมาหรือว่าแค่เหนื่อยล้าเป็นอาการหรือว่าบวมออกมาเลย
บวมแบบปวดอ่ะเหมือนอักเสบอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็เลยแบบไม่รู้เป็นอะไรพอกินยาแล้วมันก็ดีขึ้นเนี่ยคราวนี้แบบ คือถ้าเกิดต้องใช้ตลอดไปอ่ะคือหมอบอกว่าให้พักสายตาแล้วเราไม่อยากพักเลยเราก็เลยไปซื้อแว่นบลูคัทมาใส่
เราไม่อยากพัก
โอเคมันก็ต้อง
คราวนี้เวลาใช้โทรศัพท์ใช้อะไรก็เลยใช้ต้องใส่แว่นตลอด เพื่อป้องกันซึ่งมันก็ช่วยได้จริงๆ
สายตามีปัญหาไหมหรือใช้สายตาเยอะหรือ
ไม่มี
แต่ถ้าเธอ
แต่ถ้าเธอมองมา
มองมา ก็อย่าลืมใส่
อันตรายต่อใจ
อุ้ย ไปดู
Y2K
จีบกัน
และร้านแรกก่อนเลย
ก็คือร้าน The Next
The Next นะครับ ไป airport ทั้งทีก็ต้องมีแว่น
ต้องมีแว่นตาสักหน่อยไหม
เดี๋ยวแฟนขับมาถ่ายรูปเราต้องใส่แฟลชนิดนึง
ตาเลือกเลยดีกว่า เลือกไม่ถูกเลยวะ มันเยอะมากเลย
กันแฟลช
มาดูรูปดีกว่า
น่ารัก feel แฟ
เฮ้ยทำเป็นเล่นไหมหน้ามันเหมาะกับแว่นอยู่นะ
น
เออคนหน้ามันใส่แว่นเข้าอยู่นะ
เท่ๆเลยพ่อ
ฝากตัวรับใช้นายเป่าหัวผู้ความ
ยินใส่แล้วเข้าเหอะ
หรือว่าอ๋อมี
จริง
หาก่อนอันนี้เป็นไงตีใหญ่เหรอ
หล่อ
ไอ้นี่มือปืนมีนายเว้ย
อีกแล้วอ่ะ เลือกให้ผมเลยแว่นที่เหมาะกับทรงหน้า
หล่อ
เขามาลุกไอ้นี่โอ้โหโนมิตะใส่เลย
ยินเอ็นดูปะเอาดี
เหมือนแน่
ยินดูยินดิดูยินดิ
เฮ้ย
อุ้ย
วอนนี่แหละวอนนี่ underscore พอตเตอร์
วานี่พอตเตอร์
วอนนี่ underscore วอนนี่
กูทำไปได้ไงวะแบบ
น่ารักจังเลยอ่ะ
เชโดเฟียวอยู่
วิเดี๋ยวผมชอบอันเนี้ย
ผมยังหาไม่โดนเลยผมไปฝั่งนู้นดีกว่า
มันดูแบบ วัสดุมันหนาๆเป็นแปลกๆไงไม่รู้
ถ่ายไปก่อนมันไม่ได้ใส่ก็ถ่าย
แต่แว่นนี้มันไม่ค่อยดีแล้วแหละคือใส่แล้วเหมือนตาข้างหนึ่งมันมองไม่ค่อยชัดอะแต่ว่ามันมองได้ตาเดียวจริงๆผมหลับตาข้างหนึ่งเนี่ยผมมองไม่เห็นอะไรเลยนะ
ดื้อปะ ดื้อโถเอ้ย
คอมเพลเลย
พี่
แล้วถ้าเกิดคนที่แบบใส่แว่นมาแล้วเขาใช้สายตาแบบไม่ได้อะ
ทำไงเนี่ย ป้ายอะไร Y Y
มุกล็อกมุกล็อก
Y2K
ไว้
ด้วย
Y2K
มุกล็อก
Y2K นี่มันคือค่าวัดสายตา
เขาบอกว่ามีแนวโน้มจะสั้นเฉยๆเพราะว่าตอนนี้สายตายังโอเคอยู่
มีแนวโน้มจะสั้น
ใช้สายตาเยอะ
อะไร เราเลือกแว่นกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเลือกชุดดีกว่าไป match เสื้อผ้าบ้างที่
ครับผม เสื้อผ้าดีกว่า ใช่แล้ว
H&M นะครับผม
ใช่ครับ
ก็ไป
ไปกันเลย
เลย
สไตล์ introvert ถ่ายเสร็จแล้วก็
กล้องคัดก็
หมดพลังหลังกล้องหลังกล้องหมดพลัง
ตายเหนื่อยจากการทำงาน
สไตล์ introvert แล้วก็ใส่ชุดเหมือนกันเลยอะ
เขาแต่งธีมเดียวกัน
เขาคุมโทนค่ะ
แฝดสาม
หุ่นเขาเหมือนกันด้วยอ่ะนั่น Y2K ไหมท่านี้
Y2K ไหม
สไตล์ Y2K อยู่แล้วนี่แนวนี้บ้าง
น่ารักจังเลย
เฮ้ยเฟี้ยว
เฮ้ยผมดูคลิปหนึ่งมาใน TikTok เขาบอกว่าวิธีการเอาออกไปมันคือ
เนี่ยเราดู TikTok เยอะอะ
ก็ดังเหมือนเดิมแม่งหลอกกูแน่เลย
โอ้แล้วดูเสียงอ่อนดิ หลับกูแน่เลยอะ
ว่านี้เลย
เฮ้ยไหม
เห็นช่วงนี้เขาเหมาะกับการใส่เสื้อแขนยาว
แบบ Y2K เหรอ
แบบ Y2K ไปแล้วเห็นชอบทำบ่อย
เอ้ยแขนยาวสีเหลืองอย่างนี้ก็คือชายพี่วอ
โอ้ยอันนี้สวย
เนี่ยยิงกับเชิ้ตอะแบบดี
มาแน่อันนี้มาแน่เหมาะ
ดีเสมอ
Retrospect ยุค Y2K ไง
เอาสิ มาอยู่แล้วนี่เขาเผื่อไว้ให้แล้วเจาะปากด้วย
เอออันนี้เข้ากับยิน อันนี้ก็เข้ากับยิน
อ๋อสไตล์ Y2K ไง
อ๋อ
ผูกเป็นไหมไทยอ่ะ จะซื้ออ่ะ
ก็ซื้อไปก่อนแล้วดูตาม
เอเหมือนแฟนบ่นปะ
YouTube ผูกได้
เหมือนแฟนบ่นว่าแบบจะซื้อทำไมอะผูกไม่เป็นอะ
โอเค
เอางี้ดีกว่าผมว่าเราไปลองชุดกันเลยดีกว่าไหม เราไปลองชุดที่ Mix and Match ไปก็แต่งเลย
ดูจิ๋วดิ
แต่งละตัวนี้
เอ๊ะดูชี้สั่ง
มาเวผู้นำแฟชั่น
<laughs> ดูจิ๋วดูจิ๋ว
เฮ้ย
น่ารัก
คุณคิดว่าไงคุณทิ้งไมค์ไปไว้ข้างในแล้วใช่ไหม
ก็เรียกได้ว่าเป็นดีเบาๆมีความเรียบๆคูลๆเท่ๆ
น้อยน่ารักอ่ะ โอ้ยน่ารักอ่ะ
ผมว่าเหมาะแล้วกับการไปฮ่องกงของพวกเราฮะ
แต่ว่าไม่พอคุณต้องแต่งด้วย
อุ้ยผมว่าได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
ผมมีในใจผมเตรียมมาแล้วเพราะว่าผมเดินเมื่อวานไง ผมมาเดินมาแล้วเมื่อวานใช่มาช็อปอ่ะเอาตัวนี้ใช่ไหม
วันนี้เสี่ยพามาช็อป พูดเลย ตัวนี้แหละพูดเลย
ได้เลยเดี๋ยวไปอีกที่หนึ่งดีกว่าได้ชุดละ แล้วถุงหายไปไหน
ก็ฝากเขาถือแล้ว
อ๋อโอเค
เราเป็นทำตัวถ่ายรายการ
เราไม่ได้มา 2 วัน
ก็ต้องฝากเขาถือหน่อยถือพลุงพลังก็ไม่ได้อันนี้พามาทำอะไรเนี่ย
โอเค ผม นี่ไงผ่านมาเห็นฮ่องกงเขามีแบบคาสิโนอะไรอย่างงี้อยากเป็นเซียนมาเก๊าสักวันหนึ่งนะ
อ๋อ ต้องไปสักวันหนึ่ง
ต้องใส่สูทแล้วก็ ออิน
เข้าไปใส่สูทออกมา
ออกมาเสื้อกล้ามเพราะว่าขายไปหมดแล้ว
เสื้อกล้าม ตาสุดท้ายเอาสูทกูไปไม่เป็นไรไปลองดูข้างในก่อน
มีหมดให้หมด
เฮ้ย
อะ
มีคนเปิดประตูให้ค่ะ ดูจิ๋วดิ <laughs>
ซึ่งที่ร้านนี้นะครับก็มีสูทหลายแบบหลายขนาดแล้วก็หลายสีด้วยซึ่งเราสามารถเลือกดูได้ตามสถานการณ์เลยว่าเราเหมาะกับสถานที่ไหนก็ใส่สูทสีนั้นโทนนั้นไปหรือว่าสำหรับใครเนี่ยที่แบบว่าต้องการที่มันเข้ารูปเลยอ่ะ
ดื้อปะ
ณตอนนั้นดีกว่าใช้ว่าตอนนั้นอันนี้มันน่าจะเป็นไซส์ที่เรียกได้ว่าเฉลี่ยแล้วมีคนใส่ได้ง่ายแล้วก็ไม่อยากรอก็มีสำเร็จรูปนะครับแต่สำหรับคนที่
ใช่ นะตอนนั้น เฉลี่ยมีอยู่แล้ว ใช่ครับ
คือ body ณเวลามันแตกต่างกันไงซึ่งคุณอยากไปใช้ในงานในอีก2วัน3วันหรืออาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยร่างกายก็จะไม่เปลี่ยนไปมากกับตอนนั้นก็มาสั่งตัดพิเศษได้เขาก็จะวัดทุกส่วนแล้วก็ตัดสูทที่เข้ากับคุณตอนนั้นเลยนะครับที่ร้านนี้ก็มีบริการแบบนี้ก็แวะเข้ามาใช้บริการได้นะครับผม
ใช่ ใช่ครับ เดี๋ยวมาใหม่ครับผมครับ
เขาบอกว่าไอ้น้องที่หลังจะเล่นเล่นที่อื่น
อ๋อ เป็นไง
ดึง
เปิดยังไงอะคะ
ดึง
รึก
พี่จิ๋วเขาเปิดประตูเองไม่ได้แล้วค่ะ มูจิ มูจิเหมาะกับพี่วอนะ ดูเป็นสไตล์เขา
ครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านมูจิ
ครับผม
ครับผมด้วย ครับผมตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านมูจิ
มูจิคาเฟ่นะครับผม
แต่เป็นคาเฟ่ด้วยนะครับหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามูจิมีคาเฟ่ข้างในด้วย
ใช่เราก็ไม่รู้อะ
เราก็สามารถมานั่งสั่ง
มันน่าจะไม่ได้ทุกสาขาหรือเปล่า
เมนูน้ำดื่มหรือว่าเค้กอะไรกินได้นะฮะ
น่าจะแค่บางสาขาไหม
ใช่ครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ได้เป็นคาเฟ่เข้ามานั่งนั่นแหละก็เป็นคาเฟ่อะก็เข้ามานั่งถ่ายรูปเมนูอาหารหรือมานั่งพักผ่อนเพื่อรอเพื่อนหรือว่าอะไรใดๆหรือสามารถมาสอนพิเศษก็ได้สมัย
ใช่
Y2K ไง
น่ารักเนาะ แฟนเนาะ ฟิลฟานอีกละ
เนี่ยเห็นบอกหิวไงก็เลยพามากินนี่แต่ว่ากินรองท้องเฉยๆเป็นไงการมาเดิน M Lifestore งามวงวาน
คือก็ต้องบอกแฟนๆแล้วกันแล้วก็คุยกันด้วยคือเราทั้งคู่ก็ค่อนข้างที่จะมาที่นี่บ่อยอยู่แล้วคุ้นเคยกับสถานที่นะครับใน
ใช่ครับ
M Life Store ที่นี่ก็จะ
ของเยอะ
มีของเยอะมีหลายแผนกอะเรามันจะมีเรื่องของของกิน
แล้วก็ ใช่
เสื้อผ้าอย่างเมื่อกี้แล้วก็มีโซนแบบเครื่องใช้ไฟฟ้ามีทุกอย่างมีโรงหนังมีค่อนข้างครบจบมากนะครับก็
โรงหนังด้วย
เดิน
กินช็อปเที่ยวนัดเจอสังสรรค์พักผ่อน
พักผ่อนหย่อนใจ
ครบที่นี่ที่เดียวครับที่ M Lifestore งามวงวาน ฮ่องกงคุณเคยไปหลายครั้งแล้วใช่ไหมผมไม่เคยไป
ไม่เคยไปใช่ไหม
ผมไม่เคยไปฮ่องกง
ถ้าเกิดอยากไปฮ่องกงอยากไปทำอะไร
คือที่เห็นบ่อยๆจะเป็นเรื่องธรรมชาติมันมีตกหมึกตกอะไรด้วย
ตกหมึกอะไรวะไม่ใช่แล้วมันพัทยาไหม
ฮ่องกง
โอ้ไม่เคยเหมือนกันนะฮะน่าจะยากไม่เคยทำที่บ้านก็ไม่เคยนะฮะ แต่วันนี้
ก็ต้องขอขอบคุณ M Life Store งามวงวานนะครับทางเลือกที่ดีมีทั้งของกินของใช้นะครับให้ได้เลือกได้ช็อปได้กินเรียกได้ว่าครบวงจรที่นี่ที่เดียวครับผม
มีสวนน้ำมีเล่นมีทุกอย่างครบนะครับ
รวมถึงลุคคูลๆด้วยนี่ก็มาจาก M Life Store งามวงวานเนี่ย
ก็เป็นสไตล์ Y2K อยู่แล้วนะครับ
Y2K
พูดไปก่อน
ก็แล้วแต่เธอนี่ยังกลับมาเล่น
ดูจิ๋วดิ
วันนี้วอลคราฟวันนี้นะครับก็
นี่ยังกลับมาเล่น
จบกันไปด้วยการเก็บเวล
อยากเล่นอ่ะเหมือนเด็กอยากเล่น
ในการ <laughs> เรียกว่า
คอนเซปต์ยังเปลี่ยนไม่ได้อะโอเคมึงเก็บไปก่อนแล้วกันตอนนี้ ได้เก็บไปก่อน วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับก็ให้เจ้าของรายการฝากอะไรหน่อยไหม
ครับผม ฝากหน่อยฝากกด
ไม่เดี๋ยวกูต้องฝากเดี๋ยวกูเป็นแขกรับเชิญอ่ะติดตามผลงานเราในปีนี้ไปด้วยนะครับฝาก
ครับผม
ก็รายการทั้งคู่นั่นแหละ
ติดตาม WPB ไป
ครับ
ค่ะ
ด้วยนะครับผม
ผม สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลากันไปก่อนจ้า ไม่ขอช้างด้วยเหรอ
ไม่ขอช้างขอม้าขอลาไปด้วยเค้กอีกหนึ่งชิ้นมาแบบ
แล้วขอเติมน้ำตาลด้วย
อ้ำแบบอ้ำง
อ้ำอ้ำเหรูอ
กินเค้กสักหน่อย
กินเค้กกินเค้กเหรอ
อ้ำช่วงนี้ลีนเกินไง
ใช่ช่วงนี้พี่วอผอมลง
จดจำไว้
ว่าใจเจ้ากรรมอะไรของมึงเนี่ย
ใจเจ้าเงา
<laughs> คุณนึกว่าเซลฟี่ได้แต่ว่า
มันแฟดไง
ไอ้
<laughs>
<laughs> เพื่ออะไรอ่ะเพื่อเราอยากได้รูปตัวเองในอันนั้น
ค่ะจบไปแล้วนะคะกับ วอร์คราฟ Level ที่ 22 เนาะ พี่วอก็คือยายตัวเล็กดื้อๆซนๆหน่อย แล้วก็เสียงเล็กเสียงน้อยใส่กัน อยู่ด้วยกันแล้วก็ feel แฟนอีกแล้วว่าไม่รู้จะพูดยังไง แต่แบบว่า feel แฟนไม่ไหว feel แฟนแบบ เปิดประตูให้ใดๆ feel แฟนแบบเลือกของให้กันคุยกันนุ่งนิ่ง คือน่ารักคือน่ารักมาก คือแฟนมาก เออเคมีเขาแหละ จริงๆอาจจะไม่ได้มีอะไรแต่ว่า shipper อย่างเราก็เลยแบบ feel แฟนจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบต้องยอมรับว่าคู่นี้เวลาอยู่ด้วยกันเขาแบบเคมีได้จริงๆแม้แต่แบบ คนอื่นที่ร่วมงานกับเขาทีมงานหรืออะไรใดๆก็ยังรู้สึกได้ว่าเคมีเขาแบบ ใช่คือเดินข้างกันยืนด้วยกันก็คือใช่แล้วก็คือใช่เลยคือเคมีได้เลยนะ น่ารักมากเลือกของให้กันนะ แต่หยิ่นก็คือแบบหล่อทุกลุคจริงนะ แล้วพี่วอแบบ วอนี่พอตเตอร์อะน่ารักน่ารักน่าเอ็นดูที่สุด มีแต่ความน่ารักมีแต่ความแฟนนะคะ ก็เอาไว้ติดตามกันต่อเนาะทั้ง วอร์คราฟ หยิ่นหยาง แล้วก็ YWPB ด้วยเนาะที่เพิ่งปล่อยคลิปออกมานะคะ มีอะไรให้ติดตามกันเรื่อยๆแน่นอนนะคะ ก็เอาไว้ติดตามกันใหม่คลิปหน้าเนาะวันนี้ขอบคุณนะคะที่มาดูด้วยกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย